สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมสวัสดีวันสงกรานต์นะสำหรับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านร่ำรวยนะครับผมเหลือกินเหลือเก็บนะ ปีใหม่ผมยังส่งของปกตินะครับผมปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้ผมยังส่งของปกตินะครับผมจะส่งกับบริษัท เจ แอนด์ ที แล้วก็บริษัท แฟก นะครับผมมีทั้งช้างอัยเรศนะครับผมอัยเรศคอแดงแบบนี้ต้นใหญ่ๆนะครับผมใครอยากซื้อให้ไปเป็นของขวัญนะครับผมดอกสีเข้มสวยแบบนี้ก็โลละแปดร้อย สามกิโล สองพัน นะครับผมม่อนไข่สวยๆงามๆของเราก็มีนะครับผมกิโลละแปดร้อยเหมือนกันนะครับผมสามกิโล สองพัน นะครับผมหรือจะเป็นเอื้องมณีไตรลงที่สวยยาวแบบสามเมตรเลยนะฮะ มณีไตรลงก็ขายแค่กิโลละเก้าร้อยนะครับผม <coughs> ก็ขายแค่กิโลละเก้าร้อยหรือจะเป็นพวงหยกก็มีนะครับผมงานกกนะครับผมอันนี้กกผมก็จะเอามาแขวนแล้วก็จะเป็นพวกกุหลาบกระเป๋าเปิดที่ดอกหอมกำลังแทงช่อแบบนี้ หรือจะเป็นพวกนอบิเลนะครับผมหรือคำกิ่วนะครับผมเป็นงานกอนะหรือจะเป็นกล้วยไม้รองเท้านารีเชียงดาวนะครับผมที่แบบเป็นกอสวยๆเลยนะครับผมแบบเป็นกอสวยๆเลยก็มีนะครับผมกอสวยๆแบบนี้ก็มีแค่กิโลละเก้าร้อยแบบนี้ก็กอใหญ่ๆแบบนี้ก็ประมาณกิโลนะครับผมก็เก้าร้อยเท่านั้นนะม่อนไข่ก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ม่อนไข่ก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็กิโลละแปดร้อยเนี่ยกำลังออกดอกแบบนี้เลยมีจำหน่ายนะครับผมส่งตลอดนะสงกรานต์ใครอยากได้ ใครอยากให้ไปเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมงานสวยๆนะครับผมกล้วยไม้นะครับผมกล้วยไม้ป่าหรือจะเป็นกระเรกระล่อนกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะถ่ายไกลให้เห็นกอครับกระเรกระล่อนกอใหญ่ๆแบบนี้เอาไปเกาะต้นไม้ก็มีเหมือนกันนะครับผมกระเรกระล่อนกอใหญ่ๆแบบนี้เอาไปเกาะต้นไม้ก็มีเหมือนกันนะใครสนใจนะอยากได้กล้วยไม้ป่าให้เป็นของขวัญนะครับผมวันปีใหม่นี้เรามีกล้วยไม้หลากหลายชนิดนะครับผมกล้วยไม้ป่านะครับผมจัดส่งให้ท่านถึงบ้านบริการเก็บปลายทางได้นะครับผมราคาโปรโมชั่นเข้าไปดูคลิปในช่องบาบูสินค้าเกษตรได้เลยนะครับผมยังไงใครเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับผมกดละคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะฮะ